พี่เชอร์แล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะ ขอเมาส์น้องได้ไหมอ่ะจะเมาส์น้องจะผิดหรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
เจอกัน
โอ๊ยอยู่สวยๆลูกสวยๆนั่งสวยๆ
เป็นคนที่เจอตั้งแต่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ตะกี้ก็คือขอกอดตลอดเป็นคนแรกๆที่วิ่งมากอดเลยขอบคุณมากนะคะ
เราพูดกับพี่เขาด้วย
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่เชอร์น่ารักอ่ะพี่เชอร์เก่งอ่ะ
โอ๊ย
อย่าเหยียบเพื่อนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยปึ้ง
ขอบคุณนะคะ
ปล2อยากบอกอะไรพี่ <laughs> อยากบอกอะไรพี่เนยคะให้หันไปบอกหนึ่งประโยค ถ้าจดหมายถูกให้อ่านถ้าจับได้ก็อยากรู้ว่าจะพูดอะไร ทุกคนหนูขอสารภาพคือตั้งแต่อ่านก่อนเมื่อกี้คือหนูหายใจไม่ออกแล้วหนูก็ใจเต้นแรงมากแล้วหนูก็หน้าร้อนมากแบบไม่ไหวแล้วแม่ หนูว่าจริงๆนะทุกคน
ไหนๆจับได้แล้วก็ต้องทำตาม
อ๋อไม่มีอะไรมากค่ะ รักมามีนะคะ
เป็นลูกเลยค่ะ
เป็นน้องที่น้องเล็กโอ้ยอยากร้องลูกแบบ เป็นน้องเล็ก
แล้วค่ะ
ขี้อ้อนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็มีความเอาแต่ใจเพราะว่าแบบพี่ๆตามใจเยอะอะไรอย่างงี้ไง
มิวนิกจ้องมิวนิกจ้องลูก
แล้วยังรักอยู่ไหมคะ ดื้อแล้วยังรักอยู่ไหมคะ
หน้าแดงพี่หน้าแดงเพราะว่าพี่ก้มลงไป ใช่ค่ะก็ พี่ๆรักไหม รักทุกคนรักไหมคะ เออเนาะเออ
นี่นะคะ
หนูอยากมาใช้น้ำแบบว่าจริตจักร้านออดอ้อนของหนูให้แฟนๆได้ตกหลุมพรางดีบ้าง
ไปเลยไปใส่พี่ปันใส่พี่ปันเลย
ปันสู้ปัน
อย่ามายุ่งกับฉัน เนี่ยขนาดพี่ปันยังแพ้มิวนิกเลยอ่ะ
สวยก็สวยแต่ว่าเปียเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าหนูสวยแต่ว่าเปียเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ไปค่ะ นอนเต้นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ปวดหัว
เดี๋ยว ทันโทษว่าเป็นอะไรกับลิ้นไก่หรือเปล่า
เหมือนเปลี่ยนเสียง
เป็นนักร้องค่ะ มีหลายโทนเสียง
โอ้
ยังไงนะเมื่อกี้เรียกว่า
นอนเต้น นอนเต้น
นอนเต้น แค่นี้ก็จบ
ลุกขึ้นมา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 
ร้องดังๆพร้อมกันนะคะ โอ้โห ที่อย่างนี้มันเกทับเว้ย เอานะคะทุกคนนะคะ3 4เอ้าน้องชื่ออะไรอะน้องชื่ออะไรอะน้องชื่อ
ต้องตอบน้องเต้นใช่ปะ ใช่อะ เรายังไม่ตอบจ้ะ อ่ะ อ้าวทำไมเราเริ่มใหม่อ่ะ
3
ต่อเลยต่อเลย
นอนชื่ออะไร นอนชื่ออะไร นอนชื่อ
น้องเต้น
ลมท่าเดียวกันเลยอ่ะ
นัดกันมาหรือเปล่าคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ลำบากคนเลยของเนี่ย
แผ่นดินไหวแล้วค่ะแผ่นดินไหวนิดหน่อยค่ะ นอนเต้นยังไม่ได้ทำท่าค่ะทุกคน กล้องแพนกลับไปที่นอนเต้นค่ะ โอ๊ยหายใจลำบากเหลือเกิน หายใจลำบากเหลือเกิน
รับน้องวันนี้จะจบไปดิ
นอนเต้นพร้อมไหมคะ ชอบทำท่าเลยนะ3 4ชอบทำท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึงค่ะ
ตกใจเสียงกรี๊ดนี่แหละแม่
ชอบทำท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบทำท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ยาดมยาหมองไหมจ๊ะ
กลับบ้านแล้วพอใจแล้ว
อ้าว
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก
ต้องใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆนะน้องมาขึ้น อะไรนะคะ
อ๋อ
ฮะ
ฟอร์จูนย้ายมา
อ๋อ
อ๋อคือน้องฟอร์จูนนี่เป็น
อะไรเป็นอะไรนะ
เขาเรียกอะไรเป็น
อ๋อ
เป็นโอ้
เป็นคามิ
คามิโอชิ
ไม่เป็นไรน้องฟอร์จูนเหยียบขึ้นมาหนูว่า แถวเราเริ่มเบี้ยวแล้วนะคะน้องใจเย็นๆหายใจลึกๆหายใจ
โลกเหมือนเริ่มเอียงนิดนึงแล้วเนาะ
ใช่ใช่วันนี้ไทยโชคดี
ไทยโชคดี
อ๋อก็ มันเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักเนาะก็ ความรักหนูคือพี่ได้ไหม
ได้เลยค่ะมา
เหมือนน้อง
ออนเป็นคนบุกมากเลยล่ะ
น้องเขายังเด็กอยู่
น่ากลัวมากอ่ะ กัปตันกับชีให้นี่เนี่ยคือแบบจะไปดึงลูกเขาแล้วนะเมื่อกี้
เดี๋ยวจะไปอยู่ตรงนั้นให้ก็ได้
อยู่ตรงนั้นแหละค่ะอยู่ตรงนั้นแหละ
นั่นแหละค่ะโอเคโอเค
เฮ้ย
ไม่อยาก
น้องเลือกพี่น้องคนไหนอยากเลือกพี่วีได้ไหมคะ
ได้หลายคนก็ได้ค่ะ
ได้หลายคนก็ได้
อ่ะพี่จะนับ1 2 3นะ คนนั้นเลือกพี่วีนะ ให้ยกมือ
ใครอยากเลือกพี่วีบ้างยกมือเลยอย่างนี้
ใครหนึ่งคนมากกว่าหนึ่งคนก็ได้
ไม่จะได้ไปกอด
พี่วีหลับตา
หลับตาดีกว่าพี่วีหลับตา
1 2 3ยกมือ
โอ้โห
มาค่ะมา มาค่ะมา
ไป ด้านหน้าด้านหน้าเลยค่ะไป
มา เขาเลือกเราเขาเลือกเราอะไร
เฮ้ยจอนจอนจอนมาจอน
วี
เอาออกไปเขาออกไป
เดี๋ยวนะค่ะ
มามิงเป็น
พี่วีใช่ไหม
ใช่เป็นพี่ของวี
เฮ้ยหวัดดีพี่ด้วยดิ
อ่ะพี่มามิงกอดน้องวีหน่อยน้องวีไม่ไหวแล้ว
ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
กอดหน่อยกอดหน่อย
มองหน้าเขาก่อน
พูดความในใจไหมคะ
พูดความในใจนิดนึงโอ้เราหนักกว่าลาตินอีกนะรู้ไหมอ่ะเออเราหนักกว่าลาตินอีกนะ
ขั้นเดียวกันเลย
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะอุ้ยทำไมต้องหนูด้วยอ่ะ
ก็เธอชนะ
มิง CGM ไม่ใช่หรอ
ก็เธอชนะ
พูดว่า
หมออาพูดกับเขาหน่อย นานๆทีนะ
เขาเขินมากเขินมากเขินมาก
พูดว่า คนจริงนะเนี่ย
จะร้องไห้แล้วเธอ
ไม่ร้องนะเพื่อน
พูดว่าอะไรอ่ะ
ชื่นชอบมากถูกไหม
ใช่ค่ะ
มองหน้าก็มองไม่ได้เขินตลอด
สื่อความในใจ ชอบอะ
ชื่นชม ชอบสไตล์
แต่ว่า ไม่รู้อะชอบอะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
อากาศกัน
พูดว่า
อยากพูดว่าชอบเหมือนกันนะคะ
อะไรอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกัน
ซีรีส์เกาหลี
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
จี้อะไรกันครับเนี่ย
เนี่ย
จี้
ไม่แต่คือวีอ่ะบ่นถึงพี่มามิงบ่อยมาก
เฮ้ยเราน้อยใจป้ะเราน้อยใจไหมเราไม่น้อยใจ
ทำไมหนูต้องน้อยใจ
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็ชื่นชมกันวีชื่นชอบมากๆนะคะ เย้
โอ้โห
ชงเก่ง
ชงเก่ง